EFM on TV.
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
ไม่จริงครับ ชัวร์อยู่แล้ว
ไม่จริงเลยค่ะ
กลับมากันต่อนะครับกับ EFM on TV นั่นเองครับ
ค่ะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมมาที่ข่าวของสายป่านกันบ้างก็แล้วกันนะคะ เพราะว่ามีข่าวมาเป็นระยะระยะมาตลอดเลยว่าเกี่ยวกับท็อปจรณถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยนะคะคุณผู้ชมตอนนู้นเลยเนี่ยก็จะเห็นว่าท็อปมีแม่กับสายป่าน
ครับ ใช่จ้ะ มีข่าวออกมาว่ามีคุณแม่กับสายป่านไปนั่งเฝ้าช็อปจรนทำงาน
นั่งรอ แต่ก็ออกมาปฏิเสธแล้วตอนนั้นไม่มีอะไรแค่ไปร่วมงานด้วยกันทีนี้เนี่ยเรื่องราวของความรักของเธอยังไม่จบนะคะจริงๆแล้วเนี่ยบางคนก็บอกเอ๊ะความรักของหนุ่มตาน้ำข้าวที่สายป่านเคยออกมาประกาศล่ะเป็นยังไงบ้างที่เป็นนักกีฬาพารามอเตอร์ชื่อจอชที่คบหากันมา2ปีตอนนี้เนี่ยอายุของสายป่านเนี่ยก็
ครับ ครับ
อายุสายป่านนะคะห่างกันถึง5ปีนะกับแฟนนะทั้งคู่เคยบอกว่าไม่มีปัญหาแต่ฝ่ายชายเนี่ยเก่งมีความสามารถหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โชว์ความหวานกับจอชตลอดเวลา
ครับ อืม
แล้วก็มีถึงขนาดว่าจอชเองเนี่ย หวานเวอร์ถึงขนาดบอกกับสายป่านเลยนะคะว่าอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ
อุ๊ยตายหวานขนาดนั้นก็ไม่คิดว่าจะ มีแบบ
I can't live without you
เข้าใจใช่ปะ
เอ อ
หวานขนาดนั้นก็เลยทำไมไม่มีใครคิดว่ารักจะร้าวได้แต่ล่าสุดสดๆร้อนๆจะเธอมีข่าวว่าสายป่านรักร้าวแตกละเอียดเลยนะเพราะมีข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยได้เลิกลากับหนุ่มจอชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเนี่ยทั้งสองคนถึงเลิกกันนะครับแต่ทีมข่าว
ค่ะ
EFM on TV ของเราก็ไม่รอช้านะสืบไปสืบมาคุณพระคุณเจ้าได้ความดังนี้ได้คำตอบจากข่าวมาว่าสาเหตุที่สายป่านกับจอชเลิกกันเพราะมือที่3ดีกรีถึงนักแสดงหนุ่มดาวรุ่งจากวิก3ที่เคยเป็นข่าวและปฏิเสธไปอย่างท็อปจรณนั่นเอง
อืม ค่ะเมาต่อนะคะที่คิดว่าท็อปจรณเนี่ยคือมือที่3ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมจู่ๆมีตาดีแอบไปเห็นสายป่านแอบไปนั่งเฝ้าท็อปถึงขอบสนามฟุตซอลที่งานอีเวนต์งานหนึ่ง
คุณพระ
เจอข่าวแบบนี้เข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสายป่านจะออกมาเคลียร์ยังไงเพราะนี่ถือว่าเป็นครั้งที่2แล้วนะที่หลุดออกมา
ถูกต้อง
ที่ได้ไปเจอกันและอีกหนึ่งประเด็นค่ะ
ภาพของหนุ่มสุดเซอร์ปริศนาที่โผล่มาในอินสตาแกรมของสายป่านบุรุษผู้นี้มีนามว่าป๊อปสรุปแล้วเนี่ยคือหวานใจคนใหม่ของสายป่านใช่ไหมแล้วท็อปจรณยังไงแล้วเลิกกับจอร์จจริงหรือเปล่าทุกประเด็นเดี๋ยวสายป่านเคลียร์ครับ
พี่ท็อปจรณนะคะพี่ท็อปเคยที่จริงแล้วพี่ท็อปกับป่านสนิทกันมากคือนับถือกันเป็นพี่น้องตั้งแต่ตอนเล่นหนังเรื่องเฟรนชิพ จ้าแล้วก็คือว่าคุณแม่พี่ท็อปอ่ะกับคุณแม่ป่านอ่ะเป็นเพื่อนกัน แล้วพอดีว่าวันนั้นนะคุณแม่พี่ท็อปอ่ะเข้ามากรุงเทพพอดีคือคุณแม่เขารู้ว่าใกล้บ้านเขาก็เลยโทรมาบอกว่าแม่ป่านกินข้าวกันเพราะนานๆจะเข้ามากรุงเทพทีเราเป็นเจ้าบ้านเราก็เลยต้องไปดูคุณแม่ไป
ไปเฝ้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ หนูไม่ได้ไปเฝ้าหนูไปซื้อของเล่นที่ห้างนั้นพอดีหนูไปซื้อตุ๊กตา แต่ว่าคุณแม่เขานัดกันแล้วเราว่างอยู่พอดีก็เลย เป็นคนขับรถพาคุณแม่ไป เป็นพี่น้องแบบเป็นพี่น้องกันมานานแล้วค่ะทำงานด้วยกันมาตั้งแบบ8-9 ปีแล้ว ค่ะ ก็ช่วงนี้ก็ โสดค่ะ <laughs> ห่างกันมากกว่าค่ะห่างกันเพราะว่าแบบเวลาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือช่วงนี้เป็นช่วงที่ป่านทำงานเยอะมาก แล้วก็ หนังเข้าติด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 กันเลย ไม่มีเวลาไปไหนมาไหนเลย ก็อยู่กับคุณแม่แล้วก็เรียนด้วยคือเรียนหนักมากกันมันกำลังจะจบแล้วใช่
คือไม่ได้เกี่ยวเรื่องพี่ท็อปใช่ไหมฮะ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องพี่ท็อปเลยค่ะ เป็นเพื่อนที่มหาลัยค่ะ ไม่งงนะคะ ไม่งง ด้วยความที่ป่านอ่ะมีเพื่อนผู้ชายเยอะอยู่แล้ว แล้วคือเพื่อนทั้งกลุ่มอ่ะเป็นผู้ชายหมดเลย แล้วมีป่านคนเดียวที่เป็นผู้หญิง ป่านจะแบบ คือก็ไม่ได้อยู่กับคนนี้คนเดียวก็จะแบบมีไปกับคนนู้นคนนี้ด้วย คนอื่นๆก็เยอะแยะนะคะ สลับกันไปแต่เพียงแต่ว่าคนนี้จะแบบว่าทำงานด้วยกันบ่อยเฉยๆ โสดพักค่ะพักเลยค่ะ
อ่ะก็สรุปว่าด้วยเวลาด้วยระยะทางมันก็เลยทำให้แบบ
อืม ค่ะ ห่างกัน
แพ้ความใกล้ชิดของคนในประเทศหรือเปล่า
แต่เรื่องของท็อปจรณล่ะ
นั่นสิ
ก็ถือว่าก็หลายครั้งนะที่หลุดออกมาว่าเออไปเจอกัน
อ่ะเท่าที่เรารู้กันก็คือ2ครั้งแล้วครั้ง่แรกก็คือล็อตคุณแม่แม่สายป่านแม่ท็อปและตัวสายป่านเอง
ใช อ่า
ครั้งที่2ก็คือที่มีภาพหลุดออกมาเมื่อกี้ที่เรา insert ไปที่ไปนั่งเฝ้าที่สนามฟุตซอล
ไปนั่งเฝ้า แต่พูดถึงถ้าคนเราถ้าเป็นแค่เพื่อนร่วมงาน จะไปนั่งเฝ้าไหม ไม่น่าใช่
มันมีความบังเอิญเกิดขึ้นได้แต่ถ้าถามฉันมันก็ไม่น่าบังเอิญได้ขนาดนั้นนึกออก่ป่ะ
ใช ถูกไหมต้องสนิทในระดับหนึ่งถึงจะไปนั่งเฝ้าได้
ถูกต้อง
อ่ะทีนี้กลับมาที่เรื่องของคุณป๊อปบ้าง
อ่ะป๊อปอะไร
มีคนเมาส์ค่ะบอกว่า
มีข่าวเมาส์มา
ระหว่างที่สายป่านคบกับจอชเนี่ยนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าสายป่านก็แอบคบป๊อปด้วย
ป๊อปคือเรียนที่เดียวกันเป็นเพื่อนที่มหาลัย
ใช่ บอกไปไหนมาไหนด้วยกัน
อาจจะเป็นเพื่อนสนิทมากหรือเปล่าเหมือนชั้นแกงหรือเปล่า
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงแต่เขาบอกว่าอันนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่เลิกกันก็ได้กับจอช
หรือท็อปจรณอาจจะอะไร
อุ้ยนี่มันไม่ใช่สามเศร้าแล้วนะ
นี่เธอ
สี่เศร้าเลยนะ
ถ้าเกิดให้ฉันมองนะ
ยังไง
ให้คิดตามหลักการละคร
อืม
สายป่านอาจจะรู้สึกว่าห่างไกลกับจอช
อืม
แล้วป๊อปในภาพคนนี้เป็นเพื่อนในมหาลัยตอนแรกก็เป็นเพื่อนคุยไปคุยมา
เหงาเหรอ อุ้ยเขาสไตล์สายป่านนะเซอร์เซอร์
ใช่สิคุยไปคุยมารู้สึกว่าเฮ้ยเธอคือมากกว่าเพื่อนคลิกก็เลยทำไมก็เลยคบอย่างนี้เปล่า
เฮ้ยคลิกอะอะไรอย่างนี้ อาจจะเป็นไปได้
คบแล้วก็เลิกกับจอร์จงี้เปล่าแต่ท็อปจรณเป็นแค่เพื่อนไงแต่พอมีข่าวออกมาก็ได้ก็กบข่าวป๊อปไป
เป็น เออเป็นไปได้
เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้
แต่ป๊อปเนี่ยแนวสายป่านเลย
อืม
เซอร์เซอร์หน่อย
ใช่
เราว่าท็อปจรณไม่ใช่ ไม่ใช่แนว
ดูไม่ใช่แนวสายป่าน
อ่ะถ้าย้อนไปหนุ่มจอร์จเองก็ดูเซอร์
ค่ะ
เป็นหนุ่มแบบพารามอเตอร์ก็ดูแบบติดดินติดดิน
ดูแบบอินดี้
หรือ ก่อนหน้านั้นที่คบกับศิลปินที่เป็นชิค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 ก็เป็นอีกแนวก็เป็นแนวเดียวกันเนอะออกปะแบบติดๆหน่อยท็อปจรณดูเรียบร้อยไปอ่ะ
สกาสกา เออ ดูไม่ใช่ดู ไม่ใช่
เราว่าเพื่อน
อ่ะเป็นไปได้ก็เป็นไปได้
แต่เราว่าป๊อปอ่ะ
แต่ป๊อปมีน่าจะมีลุ้นเนาะ
มีลุ้นแต่ป๊อปหน้าตาดี
เออ อันนี้เรายังไม่ confirm นะนี่เราวิเคราะห์นะในความคิดเห็นของเรานะคะคุณผู้ชม
ไม่ confirm อันนี้เราวิเคราะห์กันเฉยๆแต่ by the way นะ
ค่ะ
สายป่านจะคบใคร เราไม่แคร์เพราะเราแคร์ผลงานสายป่านมากกว่า
ใช่เพราะน้องเล่นเล่นละครดีเล่นหนังดี
งานลดมากนะครับ
ถูกต้อง อ่ะมาที่ข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมเป็นข่าวที่ไม่เม้าท์ไม่ได้จริงๆเลยนะคะ ก็เล่นเอาหัวปั่นแล้วก็มึนงงกันอุ้ยหัวแทบแตกไม่น้อยเลยค่ะ
จ้ะ ครับ
คือมีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งแอบนั่งเทียนเขียนว่า มีดาราสาวสวยโทรนัดสื่อมวลชน ไปถ่ายรูปงานแต่งงานเพื่อสยบข่าวดราม่า
หลายคนก็เลยเพ่งเล็งไปที่สองสาวนี้จ้ะ
ค่ะ
นั่นคือขวัญอุสามณี หลังอีกฝ่ายมีคดีทวงคอนโดที่เคยให้ในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์คืนจากสาวขวัญนั่นเอง ก็คือว่าคุณเพชร
อืม
กล่าวข่าวก่อนหน้านี้คุณเพชรที่เป็นตอนนี้เป็นสามีคุณพิงกี้ไปแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ ใช่
ก็คือเคยให้คอนโดสาวขวัญอยู่ แล้วก็มีคดีกันขึ้นมาว่ามีการทวงเทิงอะไรกัน
อืม
ซึ่งสาวขวัญก็ออกมาเคลียร์ไปแล้วว่า
ค่ะ
ไม่มีการทวงเกิดขึ้น
อืม
แถมไม่มีกระแสเมาเบื้องหลังใบสั่งสาวพิงกี้อีกต่างหากว่านางเอกสาวก็ยังควงแขนคุณแม่ไปร่วมงานแต่งเพื่อสยบข่าวลือ ถึงแม้ไม่ได้รับการเชิญก็ตาม
อ
แมื
ม
่
ทีนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยไปเจอขวัญก็ต้องถามถึงประเด็นต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะคะว่าเรื่องราวเป็นยังไง แต่บอกก่อนนะคะว่างานเนี้ยขวัญอุสามณีเนี่ยตอบแบบอาการฉุนขาด
ครับ อูตาย
มีอารมณ์นิดๆกับสื่อมวลชน
อูตายเราต้องไปดู
ใช่ต้องไปดูกัน
แล้วก็ล่าสุดเมื่อไม่นานนี้สาวขวัญก็ลงรูปหนุ่มกล้ามโตชื่อว่าจันเป็นหนุ่มนักกล้ามใหญ่คนหนึ่งครับมาที่งานอีเวนต์แล้วก็ตามเห็นรูปขวัญทุกอิริยาบถเลยขาเมาก็มาให้ฟังว่าหนุ่มคนนี้แหละที่กำลังตบเกียร์5เต็ม speed ขายขนมจีบสาวขวัญอยู่นะจ๊ะ อุ๊ย ดีนะ ข่าวเมาทั้งหมดเนี่ยจะชัวร์หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราให้ขวัญเนี่ยเคลียร์เลยครับ ดีจริงๆเธอ
ก็มาดูขวัญอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีค่ะ เพื่อนกันเพื่อนกันนะพี่เพื่อนกันอย่า ก็ตอนแรกวันนี้ว่าจะไปเข้ายิมตอนเช้า เสร็จแล้วเมื่อคืนหนูได้เตียงใหม่อะค่ะไปไม่ไหว ก็เลยบอกเอองั้นไว้ก่อนละกันอะไรเงี้ย เพื่อนก็บอกว่าอย่ากินข้าวเยอะอย่ากินอะไรเยอะเพราะเดี๋ยวหน้าบวมขวัญเป็นคนหน้าบวมง่ายคือจริงๆขวัญว่าไม่เกี่ยวอะไรกับขวัญเลยนะคะ คือถามขวัญก็เหมือนกับถามคนอื่นๆซึ่งเราไม่ได้ทำมาแล้วมาถามขวัญขวัญก็ไม่รู้ว่าต้นตอคืออะไรอะค่ะ ถ้าเกิดว่าจะอยากรู้สาเหตุหรือว่าอยากรู้ผลจริงๆเนี่ยขวัญว่าไปถามคนที่เขียนข่าวฉบับนั้นดีกว่า น่าจะรู้ต้นสายปลายเหตุมากกว่าที่จะมาถามขวัญทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นคนกลางที่แม่ขวัญยังคุยกับแม่พี่อยู่เลยค่ะ จริงๆขวัญไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่เพชรเลยนะคะ แล้วก็พี่เพชรก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับขวัญเพราะพี่เพชรยังน่ารักกับขวัญเหมือนเดิมค่ะสำหรับคนทำงานนะคะขวัญว่าอย่าโยงปัญหาเ
เลยค่ะเพราะว่าอันนี้คือครอบครัวของเขาแล้วขวัญก็มีครอบครัวของขวัญนะคะคืออย่ามาสร้างให้เป็นปัญหาครอบครัวของครอบครัวแต่ละคนเลยมันบาปแล้วขวัญก็ไม่สนับสนุนจากการที่แบบเล่นข่าวแบบนี้ด้วยขวัญว่ามันไม่มีศีลธรรมก็อย่างที่ขวัญสัมภาษณ์ไปอะค่ะว่าขวัญได้คุยกับพี่เขาแล้วเพราะว่าพี่เขาโทรมากลัวว่าเราจะเข้าใจผิดเลยว่าพี่เขาเป็นฝ่ายให้ข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยังมีอะไร แม่ยังคุยกันอยู่เลย
อืม เออ
อย่างนี้สาวขวัญก็พูดมา
อ๋อแต่จริงเมื่อก่อนเขาเป็นดาราเด็กด้วยกัน
เขาโตมาในยุคเดียวกันเลย
เออแล้วเขาเคยเล่นละครด้วยกันสมัยก่อนนู้นเลยสมัยตอนเป็นเด็กแม่เขาจะสนิทกัน
ถูก ใช่
เออ
แล้วก็บอกว่าไม่มีปัญหานะกับแบบ
ค่ะ
พิงกี้และเพชรอะไรอย่างเงี้ยไปร่วมงานพอรู้จักบ่าวสาวก็ไปร่วมงานแสดงความยินดี แต่เรื่องการเชิญก็ไม่ได้พูดถึงปะ
ค่ะ ไม่ได้พูดถึงแต่เรื่องคอนโดเนี่ยก็คือขวัญเขาเคยเป็น center ให้กับคอนโดของคุณเพชร
ก็คือคอนโดแถวพัทยาถูกไห่
ใช
ม
ก็มีการแบบเขียนสัญญากันไว้ว่าแบบเออให้ขวัญอุสามณีเนี่ยอยู่คอนโดเนี้ย กี่ปีระยะสัญญากี่ปี
ในฐานะพรีเซนเตอร์ให้สิทธิ์การอยู่อาศัยได้ปีเท่านี้
ใช่ ประมาณนี้แล้วพอหมดสัญญาก็มีการต่อสัญญาต่ออีกอะไรอย่างนี้
โอเค ครับ ส่วนหนุ่มเทรนเนอร์ชื่อจันที่อ่องเผลออุทานไปว่าดีเมื่อกี้เนี่ยนะ เขาบอกว่าก็เปล่าเลยไม่ได้ตามจีบนะอย่างนี้ก็แบบจะออกไปออกกำลังกายก็
อ่า เขาเป็นเทรนเนอร์
เป็นเทรนเนอร์
ร่างใหญ่
หรือว่าเทรนนี้กำลังมา
เทรนร่างใหญ่เหรอ
มองเผินๆเหมือนของพี่บุ๋มปนัดดาเหมือนกันนะ
โอ้ของพี่บุ๋มใหญ่กว่า
ใช่ป่ะ
คนของพี่บุ๋มดู
อะไรใหญ่กล้าม
กล้ามใหญ่กล้ามใหญ่อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะกล้ามใหญ่
ตกใจหมดเลย
กล้ามใหญ่
เอ
เออพูดสั้นไปนิดนึงขอโทษ
ออย่างนี้ไง อ่ะ <laughs> ก็เอาจริงๆแล้วคู่นี้เราว่าลึกๆเราไม่รู้แต่โดยภาพรวมแล้วเรารู้สึกว่าไม่รู้จะมีปัญหากันไปทำไมอ่ะนึกออกปะคือต่างคนทั้งคู่คือดังมากอยู่แล้วถ้าเกิดจะเอาข่าวเกาเหลาขึ้นมาเพื่อจะมากระตุ้นความดังของตัวเองเหมือนกับบางคู่อันนี้เรารู้สึกว่าไม่น่าเป็นไปได้นึกออกปะเพราะว่าทั้งคู่ก็คืออย่างที่พี่ดาบอกก็มีละครตอนเด็กมาด้วยกันโตมาในวงการบันเทิงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่น่าจะอิจฉากันหรอก
ค่ะ ใช่อืม ค่ะ ไม่น่าใช่อืม ด้วยกันอะไรอย่างงี้ ค่ะอ่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ามีเคล็ดลับสำหรับใครที่อยากจะขาวใสอยากเปิดไฟให้ผิวช่วงหน้ากลับมาเจอกัน
อยากอะไรนะ 1 2 3
เปิดไฟให้ผิวช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ
ปฏิทินบันเทิง e-calendar
เวลา 13 นาฬิการ่วมงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตฉลอง 70 ปี เศรษฐาศิระฉายา พบศิลปินรับเชิญอาทิ บีพิรพัฒน์ ตุ้ยเกียรติกมล บอยพิษณุ และถังเบียร์ ณ ร้านเมโลเยโร เวลา 13 นาฬิกา 30 นาทีคลินิกเสริมความงามชื่อดัง ถ่ายทำ New Photo Shooting โดยช่างภาพมือหนึ่งอย่างพี่ใหญ่อมาตย์พบมาชาวัฒนาพาณิชย์และคุณตันภาสกรนทีณครีเอติเมทสตูดิโอสุขุมวิท 71 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีงานนิทรรศการความงามจากเครื่องสำอาง 16 แบรนด์ดัง พบใหม่ดาวิกา ป๊บธนวัฒน์ บีน้ำทิพย์ สิพิษณีจี๊ดแสงทอง และโยยศวดี ณ ชั้น 1 ห้างเซ็นทรัลชิดลม
EFM on TV.